สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการทำประกันสุขภาพนะครับ การทำประกันสุขภาพเพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรักนะครับ วันนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนทัศนคติเกี่ยวกับการทำประกันสุขภาพนะครับ และการทำประกันสุขภาพเนี่ย ก็เป็นการทำประกันชีวิตในรูปแบบหนึ่งครับที่ไม่เหมือนกับการทำ ประกันชีวิตในลักษณะเดิมๆคือ การทำประกันชีวิตในลักษณะนี้เป็นการประกันความสูญเสีย ของตัวบุคคลหรืออวัยวะ ก็คือการทำประกันชีวิตในลักษณะเดิมๆนะครับ การทำประกันแบบนี้ผู้ทำประกันก็จะสามารถนำเบี้ยประกัน ที่เราจ่ายไปเนี่ย สามารถมาลดหย่อนภาษี บุคคล ทั่วไปประจำปีได้นะครับ เช่น ผู้ทำประกันที่วงเงิน1ล้านบาท เมื่อเกิดการสูญเสียขึ้นมา ท่านก็อาจจะได้รับวงเงินตรงนี้กลับไปนะครับผม แล้วก็เบี้ยประกันรายปีก็นำมาหักภาษีตามที่ได้บอกไปนะครับ แต่สำหรับการทำประกันสุขภาพนั้นเนี่ยเป็นที่เข้าใจว่าเป็นการทำประกันแบบไม่สามารถนำเบี้ยประกันมาหัก ภาษีได้นะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะการทำประกันแบบนี้ไม่ได้เข้าข่ายในการออมเงินหรือว่าการประกันในระยะยาวนะครับ แต่ว่าเป็นการ ประกันในระยะสั้น เป็นการประกันความเสี่ยงของ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการรักษาพยาบาลประจำปีนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับตนเองหรือครอบครัวและคนที่คุณรักนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งเนี่ยจะขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลที่ท่านเข้ารับการรักษานะครับ หรือ ประเภทของโรคที่ท่านเข้ารับการรักษาครับ ซึ่งก็อาจจะไม่อาจคาดเดาได้ว่า ในปีหนึ่งๆของในตัวของท่านเองเนี่ยหรือคนที่ท่านรักเนี่ย จะมีโอกาสเจ็บป่วยมากหรือน้อยอย่างไร ยาวนานแค่ไหนในหนึ่งครั้ง หรือไม่เจ็บป่วยเลยถูกไหมครับ แต่การซื้อประกันสุขภาพนั้นก็เป็นการซื้อความสบายใจ โดยการซื้อประกันเพื่อเป็นการวางแผนค่าใช้จ่ายล่วงหน้าที่อาจจะเกิดขึ้น ที่เกิดจากการดูแลสุขภาพของตัวท่านเองและตัวคนที่ท่านรักนะครับ ในอนาคตเป็นรายปีนะครับ การทำประกันสุขภาพเนี่ยผู้เอาประกันควรจะต้องพิจารณาถึงชื่อเสียงของบริษัทที่รับประกันนะครับ แล้วก็พิจารณาถึงเครือข่ายโรงพยาบาลที่ ผู้เอาประกัน ถือว่าเป็นคู่สัญญาของบริษัทรับประกันนะครับ ว่า เป็นโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านท่านหรือเปล่า หรือว่าเป็นโรงพยาบาลที่ สะดวกในการเข้ารับบริการหรือไม่มีคุณภาพแค่ไหนนะครับ การที่มีเครือข่ายโรงพยาบาลครอบคลุมมากกว่า บริษัทนั้นก็จะมี ความน่าสนใจในการซื้อประกันมากกว่าครับ ด้านเงื่อนไขด้านค่าห้องค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล อาทิ ค่าแพทย์ค่าผ่าตัด ค่าหัตถการหรือค่ายานะครับ อันเกิดขึ้นจากการรักษาผู้ป่วยในแต่ละครั้ง ก็ เป็นข้อสำคัญที่จะต้องพิจารณาอีกเช่นเดียวกันนะครับ การค่ารักษาพยาบาลเนี่ย ก็ สำคัญมากเพราะว่าผู้เอาประกันบางคน อาจทำประกันในวงเงินที่น้อยเกินไป เนื่องจากขาดการศึกษาถึงราคาค่าห้อง ที่ท่านต้องการรับบริการในวงเงินที่เหมาะสม เมื่อทำประกันในวงเงินที่ไม่เหมาะสมแล้ว วงเงินที่ ประกันอาจจะไม่คุ้มครอง ค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นในการรักษาพยาบาลแต่ละครั้งต่อโรคนะครับตรงนี้ก็ขอให้ช่วยพิจารณาไว้ด้วยนะครับ ก็ ส่วนมากเนี่ยผู้ทำประกันสุขภาพในครั้งแรกก็ควรจะได้รับคำแนะนำจาก ตัวแทนประกันชีวิตหรือว่าควรจะมีการศึกษาเงื่อนไขในการทำประกันสุขภาพให้ ครอบคลุมนะครับ ในการทำประกันสุขภาพเนี่ยมีส่วนเพิ่มเติมที่น่าสนใจก็คือ สำหรับผู้รับประกันบางรายครับมีการให้ทำวงเงิน เพื่อเพิ่มเพื่อการคุ้มครอง ค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ป่วยนอกด้วยนะครับผมผู้ป่วยนอกนี่ก็หมายถึง การเข้าไปพบแพทย์โดยที่ไม่ต้องแอดมิดครับคือไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเช่นเป็นหวัด ท้องเสีย นะครับแล้วเบิกได้เช่นทำประกันสุขภาพในวงเงิน1วันไม่เกิน 1,000 บาทไม่เกิน30วันต่อปีนะครับก็เป็นต้นนะครับ สำหรับเงื่อนไขเพิ่มเติมที่น่าสนใจในการทำประกันสุขภาพก็คือ บางบริษัทรับประกันมีวงเงินที่สามารถคุ้มครอง การคลอดบุตรได้หรือว่าคุ้มครองอุบัติเหตุเพิ่มเติมได้ ด้านนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งนี้หากท่านหรือคนที่ท่านรักเนี่ย กำลังลังเลอยู่ว่าจะทำประกันสุขภาพดีไหมนะครับก็ขอให้ความเข้าใจใน เป็นแนวทางในการตัดสินใจดังนี้ครับ1คือหากท่านหรือคนที่ท่านรัก ไม่มีสวัสดิการสังคมใดๆนะครับเช่นไม่ได้เป็นข้าราชการหรือเป็นพนักงานบริษัทที่ไม่มีเงื่อนไขในการทำประกันสุขภาพให้กับพนักงานนะครับหรือไม่มีประกันสังคม ท่านก็ควรพิจารณาในการทำประกันสุขภาพนะครับ หรือท่านที่มีลูกเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยแน่นอนท่านต้องได้ใช้แน่นอนถ้ายิ่งไม่เกิน1ขวบไม่เกิน2ขวบ หรือไม่เกิน5ขวบเนี่ยท่านได้ใช้แน่นอนครับประกันสุขภาพเพราะเราคงไม่อยากให้ลูกของเราเนี่ย ป่วยแล้วก็ไปนอนในโรงพยาบาลที่ ต้องรอคิวนาน หรือ มีความแออัด หรือ รักษาแล้วไม่หายนะครับ ผู้ปกครองของท่านในวัยเกษียณอายุหรือว่า พ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุยังไม่เกิน 65 เนี่ยก็ควรให้รีบทำประกันสุขภาพนะครับเพราะเงื่อนไขก็ยังครอบคลุมอยู่นะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการบริหารความเสี่ยงสำหรับค่าใช้จ่ายประจำปีเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับ เพื่อความสบายใจและคุ้มครองตนเองและบุคคลที่ท่านรักนะครับ ถ้าสนใจอย่างไรก็ติดต่อ ตัวแทนประกันชีวิตของท่านนะครับจะเป็นเจ้าไหนก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผ่านโบรกเกอร์ประกันชีวิตตามห้างสรรพสินค้าต่างๆก็ได้ครับก็มีนะครับอย่างไรซะก็เพื่อ ความสบายใจและ คุณภาพชีวิตของตัวท่านเองนะครับ ขอบคุณมากครับ